คำเตือน คนที่ดูคลิปนี้โปรดฟังด้วยความบันเทิงนะคะ เพราะมีการลอกเลียนแบบก๊อปมาจากช่องอื่น จากช่องโฆษณา น้องๆกรุณาฟังให้ดีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ต้องใช้มือ ลืมใส่น้ำมัน คุณท่านคะ ข้าวต้มร้อนๆค่ะ ฉันไม่กินหรอก คุณท่าน ทำไมทำแบบนี้อะคะ ฉันทำให้คุณท่านเลยนะคะ ฉันอยากจะกินที่อร่อยๆ เป็นครั้งสุดท้าย คุณท่านอยากจะกินอะไรคะ นี่หนูหามาให้ ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอย ผักกวางตุ้ง บอกชอยส์ ป้าคะ มีบล็อกชอยส์ไหมคะ อ๋อ ผักกวางตุ้งเหรอ ไม่มีหรอก ฮะ ช่วงนี้มันหน้ามันเหรอ ไม่ใช่ หน้าด้าน ไม่ใช่ และหนูจะหามันได้ที่ไหนครับป้า ไปตามมันเลยใช่ไหม ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้ง บล็อกชอยส์ ผักกวางตุ้งน้ำมันหอย กวางตุ้ง บล็อกชอยส์ เดี๋ยวขอตัดเลยนะคะ โอ้ วันนี้คุณบัวพูดแทนคุณฟางครับ คุณบัว มีบล็อกชอยส์ไหมคะ อะไร ผักกวางตุ้งนะคะลุง ก็เหยียบอยู่นั่นแล้ว ไหน ทำไมมันเล็กจังอะ ช่วงนี้มันหน้ามัน หน้าด้าน ไม่ใช่ หน้าฝนแบบเนี้ย มันต้องกินผักโขม ไส้วัว ซั่วตำหนึ่ง กำลังงอมเลยจริงอร่อยด้วย แต่คุณท่านอยากกินกวางตุ้ง กวางตุ้ง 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 กวาง คุณบัวเข้าใจหนูไหม กล้องทางนี้ครับ โดนมันก็แบบนี้ ทำยังไงได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ จริงเหรอคุณบัว จริงสิ แต่ไม่อยากให้หนูได้รู้ได้เห็นอะไร หันไปและหลับตา ฉันขอ จมูกฉันขอหูหน่อย ขอตาด้วย ถ้ากระดาษเนี้ย ขอจมูกด้วยก็แล้วกันนะ โอเคเฮ้ย เงียบไว้นะ ตัดฉากมาตอนเสร็จ เสร็จแล้วจ้ะหนู ฮะจริงเหรอ เย้ เลือกผักในสิ่งที่ปลอดภัย แต่ต้องดูตามฤดูกาลด้วย เพราะอาจเกิดสาเหตุอันตรายได้อย่างนี้ เลือกผักให้ตรงตามฤดูกาล เลือกผักที่ปลอดภัย เหมาะกับอนามัยตัวเอง บ้างคะ ดูสนุกกันแล้วใช่ไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย